ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงนะ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ อารมณ์ล้วนๆเลย โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยอารมณ์ของเราเนี่ยบางทีมัน sensitive มาก ขึ้นขึ้นลงลง แล้วถ้าหากเรายิ่งอายุมากขึ้น ฮอร์โมนลดลง อยู่ในวัยทอง อารมณ์ยิ่งสวิงเข้าไปใหญ่เลยค่ะ วันนี้เรื่องที่เผาจะเมาเนี่ยนะ เป็นเรื่องของ Dream ดีมคือเพื่อนเผาอันนี้นามสมมุติ คุณแม่ของดีมชื่อว่าแม่หญิง อันนี้นามสมมุติเหมือนกันอยู่บ้านเลขที่ 188/154 ลาดพร้าว 101 ชักจะละเอียดเกินไปละ เรื่องราวมีอยู่ว่า คือทุกคนจะรู้ค่ะว่าถ้าหากดรีมจะพาเพื่อนคนไหนเข้าบ้าน แม่จะต้องเป็นคนสแกนก่อน แม่เป็นคนเป๊ะมาก แล้วคือสิ่งที่เรางง บางวันแม่ก็จะอารมณ์ดีมาก บางวันแม่ก็เหวี่ยงมาก ล่าสุดไปคุยกันที่บ้านดีมใช่ไหมเราก็นั่งแบบนั่งคุยนั่งเมากันแบบกำลังสนุกเลย แม่ดูละครอยู่ อยู่ๆแม่ก็พูดว่าเงียบหน่อยได้ไหมแม่จะดูละคร <gasps> ทุกคนแบบ แล้วแม่ก็ขอโทษค่ะ ปกติแม่ไม่เป็นแบบนี้เลย ปกติเวลาเราหัวเราะเสียงดังแม่ก็จะบอกคุยอะไรกันลูกกินขนมเพิ่มไหมแบบเนี้ย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ สุดท้ายดีมก็บอกว่า ฉันทนไม่ไหวแล้วแก คือแม่แบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่ๆก็เหวี่ยง อยู่ๆก็อารมณ์เสีย เราก็เลยว่า หรือว่าแม่จะอยู่ในวัยทอง เพราะว่าเคยได้ยินคนพูดเรื่องนี้เยอะมาก ผู้ใหญ่ที่เขาเริ่มอายุมากแล้วอะค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงที่มันลดลงมันจะทำให้เขาเหวี่ยง บางทีอยู่ในที่หนาวเลยนะ เปิดแอร์เย็นมากก็จะแบบร้อน นอนไม่หลับแบบเนี้ย อารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา วีนไปวีนมาเกิดขึ้นได้ ก็เลยบอกทุกคนบอกว่าดีมพาแม่ไปหาหมอไหม น่าจะดีขึ้นนะ ดีมก็พูดว่าแบบจะบ้าเหรอแก ขนาดทุกวันนี้คุยกันธรรมดายังทะเลาะเลย แล้วถ้าบอกว่าให้พาไปหาหมอแม่คงโกรธมาก ก็เลยวิธีนี้ไม่น่าจะได้ผล เปลี่ยนวิธีอื่นกอดแม่เยอะๆไหม พอก็เลยแนะนำตัวนี้ให้กับ Dream นะคะ เขามาจากออสเตรเลียค่ะ Auswelllife Pamosa คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เติมฮอร์โมนเอสโตรเจนเพศหญิงเลย สารสกัดทั้งหมดจะเป็นสมุนไพรจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ถ้าหากคุณแม่ทานเข้าไปแล้วจะดียังไงขึ้นบ้าง สิ่งที่พอบอกดีมก็คือ แม่อารมณ์จะดีขึ้น อารมณ์จะไม่เหวี่ยงไม่สวิง เพราะว่าตัวนี้เขาจะไปปรับฮอร์โมนให้สมดุล และมากไปกว่านั้นนะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนเลือดด้วยค่ะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความดันด้วย อีกอย่างหนึ่งสำคัญมาก คือบางทีผู้หญิงเราอะเนาะยิ่งอายุมากขึ้นอะ ไม่กินก็ยังอ้วน หายใจเข้าก็อ้วน เดินผ่านก็อ้วน ไอ้อ้วนเนี่ยไม่ห่วงนะ ห่วงคอเลสเตอรอลที่มันอยู่ในร่างกาย ตัวนี้ช่วยไปปรับคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ลดปริมาณลง และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากก็คือ ผลข้างเคียงที่คุณได้คือ ผิวจะสวยขึ้น ไอ้ผิวที่มันแบบ ผิวที่มันเหี่ยวที่มันแบบฟีบไปแล้วอะมันจะอิ่มน้ำแล้วก็สุขภาพดี พอให้คุณแม่ดรีมลองทานดู ไม่นานค่ะ คุณแม่ดูสุขภาพดีขึ้น เริ่มจากผิวเห็นชัดเจนเลย แล้วแม่ก็บอกว่าแม่นอนหลับสบายมากขึ้น ไม่เหวี่ยงวีน ไม่โมโห ทุกวันนี้ดรีมรักเผามากนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะดรีมต้องเลี้ยงเผาแล้วแหละเพราะเผาหาทางออกให้กับที่บ้านสำหรับใครที่เป็นห่วงคุณแม่ ก็ซื้อให้คุณแม่ทานได้นะ แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องรอวัยทองค่ะ ผู้หญิงอย่างเราดูแลตัวเองได้เลย ใครที่มีอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับผิวไม่ค่อยสวย ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ Pamosa ค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลย ได้อย.ไทยด้วยมาตรฐานการผลิตจากออสเตรเลียด้วยนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ดูข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เข้าไปก่อนนะ ดูแลคุณแม่ด้วย Pamosa ค่ะ